สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนมีนาคม พูดถึงเดือนมีนาคมแล้ว หลายคนคงกำลังยิ้มหวานกันอยู่เลยใช่ไหมคะ เพราะเดือนมีนาคมเป็นช่วงปิดภาคเรียนของเรา เราต่างก็แยกย้ายกันไป แต่ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันนั้น วันนี้เรามีประโยคดีๆ เก๋ๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ หากเพื่อนๆเบื่อที่จะใช้ประโยคธรรมดาแล้ว เพื่อนๆอาจกล่าวคำว่า Bye for now. Bye for now แปลว่า ลาก่อนนะ Bye for now แปลว่า ลาก่อนนะ เป็นคำที่ใช้บอกลาชั่วคราว เพื่อพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ Bye for now แปลว่า ลาก่อนนะ Bye for now แปลว่า ลาก่อนนะ เพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะคะ ปิดเทอมนี้อย่าลืมฝึกพูดภาษาอังกฤษกันบ่อยๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ